ก่อนมันเลอะ
อ่ะหนูอ่ะโอ้ล้างร้อนตูดลูก
เอาไปเร็ว สวัสดีครับผมวันนี้มาตลาดมหาชัย เดินมา ให้สะพายให้เหรอ หลบรถก่อนลูก ด้านนี้มีด้านข้างหน้ามีแต่ ของถูกมากเลยครับอาหารแห้ง ไป น้องระวังรถ อันนี้ก็เป็นปลาหวาน น้องหลบรถก่อน น้องซื้อนี้ก่อน อันนี้เราก็เจอแล้วนะครับ นี่เดี๋ยว อันนี้2 ถุง 90 พี่เอา2
เดี๋ยวจ้าของผม
ถุงครับ
จ้า
แล้วเดี๋ยวผมขอดูปลาหมึกก่อน พี่มีราคาเท่าไหร่มั้งครับหรือว่า 200
จ๋านั่นครึ่งโล200อ่ะ
เอา อันนี้2 ถุง
จ้า เป็น290 บาทจ้า
เอา2 ถุง
เอา2 ถุงนะเอาถุงละ200นะ
ครับ ครับ เป็นเท่าไหร่ครับพี่
เป็น490 บาทเหรอ
น้อง นี่ครับ
จ้า
น้องหลบเข้ามาที่รถก่อน หลบเข้ามาข้างในมันเดี๋ยวรถชน ครับ
จ้า
ขอบคุณครับ ไป นี่เราเดินมาทางนี้เลย เดี๋ยวเฮ้ย พี่เอานี้อีกถุงหนึ่งเดี๋ยวเอา
จ๋า
เฮ้ยไม่ใช่ไม่
อันนี้ลูกอันนี้ลูก
เอาเนี่ย ไม่ใช่ อันนี้มันยังกินไม่ได้
90 บาท
เนี่ย น้องลุกขึ้นมาก่อนมันเลอะ
อ่ะหนูอ่ะโอ้ล้างร้อนตูดลูก
เอาไปเร็ว เอาลุกขึ้นมาก่อนไปแล้วไปแล้วเร็ว ไป ไปเร็ว ไปเอาไปเซเว่น ไปเซเว่นก่อน เร็วรถมาไปเซเว่นไป เซเว่นก่อน เอาไป อันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผมอาหารแห้งนะครับ น้องเดี๋ยวซื้อหอยแมงภู่ก่อน พี่เอา อันนี้4 โล
4 โล 100ครับ
เอา4 โลฮะ
4 โล
น้องครับ เอาไป ถือเองเหรอ อันนี้เขาถือเองนะระวังรถระวังรถ
น่ามีจะกรอกอ่ะ ไม่กรอจะมานะเวียว
เฮ้ยน้องเดี๋ยวดูกุ้งก่อนที่หนูชอบ อันนี้ซื้อกุ้งก่อนพี่เอากุ้ง
ครับ
อันนี้โลนึงฮะเท่าไหร่พี่200ใช่ไหม
โล200
ครับเอาโลนึง
อ๋อโลนึง อ้าวน้ำแข็งหมดแล้วเหรอ ฮะ หมดแล้วเหรอ ฮะ
เราไม่ได้ใช้เท่าไหร่
อะไรวะ
เราเก็บไว้คนละ
โลเดียวของโลเดียว ใส่น้ำแข็งนะ ใส่น้ำแข็งขอหน่อย นั่นไงเดินผ่าน
น้อง นี่ครับ
ครับ
ไป อันนี้กุ้งลูก ลูกถือเองเหรอเอาไป เอาไป มาถือให้ อันนี้เขาจะถือเองนะครับมันหนักนะลูกถือให้มา เดี๋ยวถือให้ก่อน เอาไประวังรถ ชิดเข้ามาหน่อย อันนี้ก็ซื้อเสร็จแล้วนะครับ ได้เลย อันนี้ก็ซื้อเสร็จแล้วนะครับ ไปเอารถอย่าเพิ่ง ลองข้ามไปเลย เหนื่อยอะเนาะ90ถุงเดียว50 บาทนะครับ อันนี้ก็90 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองคิดดูว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ กุ้งนะครับซื้อมา1 โล 200นะครับ แล้วก็ หอยแมงภู่100 บาท4 โลนะฮะแล้วก็ ปลาหมึกแห้งนะครับ2 ถุง400นะครับ แล้วก็หมูยอเอ้ยไม่ใช่หมูยอ กุนเชียง90 บาทนะครับ90แล้วก็ไอปลาเส้น2 ถุง90นะครับ90 บาทนะครับแล้วก็ ไอ้น้ำอันนี้นะครับผม40 บาทนะครับ มาเดินตลาด มหาชัยใช้เงิน920 บาทนะครับตอนนี้ก็นั่งอยู่ตรง ข้างหลังเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอะเนาะ เดี๋ยวอันนี้จะกลับแล้วนะครับผมสวัสดีก่อนสวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีก่อน เดี๋ยวอันนี้ขอปิดคลิปก่อนนะครับผมสวัสดี